ไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหน ก็บอกกันว่าขายของเสร็จแล้วจะมาตลาด จะได้มาซื้อผลไม้ไว้เตรียมขายต่อพรุ่งนี้ เรามาตลาดคนเดียว
ไป แก้ว
ดอกรักและเจ้ายาวก็
หายไปไหนไม่รู้ร้องเปล่า
ไม่งั้นได้ตายแน่ ไอ้ดอกรักเอ้ย
ก็นี่มันกลางตลาดคนมากมายมึงก็เป่าประกาศให้ทั่วไปเลยได้ยินกันทั่วๆเลย
ก็เดือดร้อนกูแน่
ก็มาด้วยกันเพื่อน
คนเยอะแยะเดี๋ยว
เออเออเออ
ไปมึงหลบทางเสียง กระดองอกระดองอเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อ่ะฮะอันนี้กูพูดอะไรผิด
เอาไหมเมื่อกี้ผิด
กระดองอ
เฮ้ย
อะไรนักหนาเนี่ย
ผิดเอาไหม
ไม่ กระดอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยถามดอแล้วนะ
เฮ้ยกระจองกระจองงอง
ใช่ป่ะ
ให้ดิ
กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ้ย
เออ
บ้านนี้เมืองนี้
นั่น
ใครที่เก็บว่าวของพระปิ่นทองได้
อ้าว
ให้เอาว่าวเข้าไปในเมืองเดี๋ยวจะได้แต่งงานกับพระปิ่นทอง
เฮ้ย
เฮ้ย คนละเรื่องแล้ว ไอ้ที่ผมพูดแล้วปลาบูทอง
ไม่ได้
โอ้ ไปใช่แล้วไปใช่แล้ว
มารับกันหมดตัวหมดแล้ว พี่ล่วงก็ไม่รู้มึง
เล่นเรื่องอะไร
พี่ล่วงพี่ล่วงไม่รู้พี่ล่วงอย่าพูดดิ
มึงก็ไม่ดูเลยเขาเพิ่งกลับมาจากขึ้นมะพร้าว
ไอ้เขา
เฮ้ยคนละเรื่องนั้นมันแก้วหน้าม้าเพื่อนเราของเราชาของเราชา
เฮ้ย เขาเขาหนาวหรือเขาหลบเจ้าหนี้นะดูดิ
หนาว
คุมไม่เห็นหัวเห็นหางเลย
แม่คนนี้แม่คนนี้ยังพอทนนะ
มึงไม่ ดู
เออ
กูยังพอจำได้
เออ
นู่นปิดสมิธเลยนั่นน่ะ
เออเริ่มเรียกมึงแล้วไอ้บดเริ่มเรียกแล้ว
เรียกยังไง
เริ่มกระดิกตีนแล้วมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่เขาบอกว่ามึงเล่นเยี่ยม
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยหนาวเก่งหูนี่โป้ดี
อ๋อ
ใช่หนาวหนาวจริงเพราะผมเชื่อว่าวันนี้หนาวจริง
ทำไมล่ะครับ
ได้
ถ้าหนาวไม่จริงอดิเทพฟันไม่ออกปาก
ไอ้นั่นร้อนๆก็เหยิงเหมือนกันฟันไม่เกี่ยว
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ของเราชาของเราชา
ช้าละ บ้านนี้เมืองนี้ ใครที่อยากจะเป็นลูกเขยของท้าวสามนให้ไปเลือกคู่เสี่ยงพวงมาลัยในเมืองได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นมันสังทองแล้ว
เอาเอาเอา
มึงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เคย
มึงไม่ได้เดี๋ยวกูเอง
เอามึงลองนะ
เขาไม่เอะอะโวยวายอะไรกันสองคน
ตีก็ขอกลองร้องประกาศเชื้อเชิญสัญชาผู้ชา
เออ
มีอะไรหรือเปล่าพี่ชาย
ย
เขาตามหาคน
มีเรื่องให้ลุ้น
ไปเร็ว
วัยรุ่นทั้งหลาย เรามีข่าวร้าย มาเล่า
มีอะไรครับ
ร้อนเดือดร้อนเดือดร้อน
มากันเป็นหมู่ รู้หรือไม่ มีสัตว์ร้ายในน้ำนาน ไอ้แค่ตัวเครื่องหาเรื่องรังควานมันเที่ยวร้านลบเล่า ไม่ใช่โจทย์จันเห็นกันจะจะมันฆ่าลูกสาว ระพิจิตร
ลงน้ำไปเลย
ท่านยังทวินถ้าลูกไม่สิ้นชีวิตหาคนมาคิดช่วยเขา จะคนต่างถิ่นจะจีนหรือไทยขอเพียงให้ใจเจ้าพึง ปราบสัตว์ขนองไม่ต้องคำนึง รางวัลหน้าครึ่งหลายเท่า
ผมไม่หวังทรัพย์ขอรับอาสา ช่วยเคลียร์ปัญหาสัตว์เทียมไอ้แค่เกี่ยวโคตรหรือว่าโคตรไอ้เทียมจะให้คานตัวมุนเตรียมเหมือนเต่าความแค้นผนึกไม่นึกตนกไอ้สัตว์ขึ้นบกขึ้นน้ำนึกทุกขณะเจอจะกระนำให้รถความช้ำข้างเช้า
เจ้าพูดเหมือนดังใจฟังอดีต
พี่พูดไม่ผิดหรอกพี่ไอ้แค่ตัวไหนถึงไม่ใช่ตัวนี้ถ้าหากมันมีผมเอา
มันคงแล้วนะ จะพาไอ้น้องถ้าเจ้าสอดส่องอยากเสี่ยง
ความตายมารอผมก็ ไม่เลี่ยงผมขาดขอเพียงช่วยเขา
ใครจะกำหนดอนาคตเจ้านี้
จะร้ายหรือดีไม่เดา
เอาพ่อหนุ่มทั้งนั้นไปไป
ไป
พาไปบ้านพระพิจิตรเลย
จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง จะไม่ ทอดทิ้งคนดี จะเป็นคนดีของเธอได้ จะทำให้เธอซึ้งใจ คิดถึง ฉันทุกนาที กี่คืนกี่วัน ก็ ยังยืนยัน
วันนี้วันที่
อย่างนี้
สิบสี่
จะทำ
พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทุ กวิธี
คืนก่อนวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เพื่ อ เป็นคนดี
แสดงวัดวรจันทร์แสดงเรื่องใหม่
ของเธอ ขอบพระคุณ รางวัลน้ำใจนะครับคุณแม่จันทร์แล้วก็
ยาวเก้ายอด สุดยอดดาวตลก
คุณพี่ สุวิมลจากจังหวัดราชบุรีนะครับขอบพระคุณท่านชาวโพพยาสุพรรณบุรีอำเภอเมืองนะครับแล้วก็อ่างทองวิเศษชัยชาญนครนายก อุทัยธานีชัยนาทนะครับยังไงก็ร่วมกันกับรถกันในวัดเยอะๆนะครับขอบคุณความเมตตาที่มา